วันนี้เราก็ทำสิ่งต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะในช่วงเช้าเนี่ย วันนี้เราก็จะเพิ่มดัมเบลมาที่เราไม่ค่อยชอบใช้แต่ก่อนอะแต่ตอนนี้ก็ใช้สองมือก็ได้ สิ่งที่ทำในตอนเช้าก่อนลุกจากที่นอนนะลุกตื่นมาอย่างมีสติ แล้วก็ขอบคุณสิ่งต่างๆ ที่เรามีในชีวิต อาจจะเป็นขอบคุณสุขภาพร่างกายของเราที่แข็งแรง ขอบคุณบ้านที่อยู่อาศัยที่เรามีขอบคุณอาหารอะไรที่เรามีกินน่ะ จะเห็นได้ว่ามีสิ่งให้เราขอบคุณมากมายเลยในชีวิตนี้ซึ่งบางคนอ่ะเขาก็ไม่มีเหมือนเรามีเลยนะ แล้วก็ไอ้บางคนตื่นมาเนี่ย ตื่นมาด้วยการบ่นว่าตำหนินู่นนี่นั่นโทษอะไรก็ไม่ดีไปหมดเนี่ย จะเป็นการสร้างพลังงานที่ไม่ดีแล้วก็ดึงดูดเรื่องที่ไม่ดีเข้ามา เพราะจะสังเกตว่าถ้าเราบ่นเยอะๆอ่ะมันจะมีสิ่งที่ทำให้เราบ่นอ่ะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นอ่ะด้วยสิ่งที่ดีความคิดที่ดีเราเลือกได้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะตื่นลุกมากินน้ำเสร็จแล้วก็นั่งสมาธิ1ชั่วโมงแล้วก็แผ่เมตตา เสร็จแล้วก็จะจดบันทึกสิ่งต่างๆ ที่เราอยากให้มีขึ้นในชีวิตเราหรือพัฒนาขึ้น เช่นเราอยากมีระเบียบวินัย ถ้าเราเชื่อว่าเราเป็นคนแบบขี้เกียจเราก็เปลี่ยนความคิดแล้วก็จดไปเลยว่าเราเป็นคนขยันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต่อไปก็ออกกำลังกายเนี่ยชุดที่ออกกำลังกายก็ตื่นมาก็ชุดนอนเลยเนาะเห็นไหมเปียกๆออกกำลังกายท่าช้าแต่ก็เปียกดูของเบเบ้กระแตเลยแล้วก็ครูคนไทยคนนึงแล้วก็ของฝรั่ง2คนดีมากๆเลยเลือกที่เราชอบเท่านั้นค่ะ เนี่ยทำแค่นี้แล้วก็ต่อไปก็จะมีอ่านหนังสือที่เราชอบ แล้วก็ฟังไอ้ how to ต่างๆ podcast อะไรอย่างเงี้ยธรรมะด้วย